สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปียโนนะคะ ชื่ออาราดานีทิมิทาโชคค่ะ อยู่ม.6 โรงเรียนสตรีวัดมหาสุทธารามค่ะ วันนี้จะมาแสดงความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงไทยเดิมแล้วก็ตีขิมต่อค่ะ เรื่องนี้เลย เพลงที่จะร้องคือเพลงเขมรไล่ควายค่ะ เดินมา ไปกันแต่เออเออเออ เออ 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 แก้ว เพลงจริง เรือเสียงเรือร้องไปเออ เออ เออ เออมากัน เออ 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 เราหันจากที่ ตัว อยากรู้ตัวดอกนี้ออกขึ้นมา เออ เออเออ เออ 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 จบแล้วค่ะ
ร้องไม่สนุกป่ะดูน่าเครียดมากเลย
ค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อย
ดนตรีไทยที่เล่นนะครับเล่นเป็นเฉพาะฉิ่งหรือเปล่าครับหรือว่า
อ๋อ
เล่นอย่างอื่นได้ด้วย
คุยคุยเล่นได้ค่ะ
ทำไมถึงชอบเล่นดนตรีไทยล่ะครับทั้งที่พี่เห็นว่าบางคนผู้หญิงบางคนจะชอบเล่น
ก็
บางคนก็จะเล่นกีตาร์ผู้หญิงอะไรเงี้ยทำไมถึงคิดที่จะเล่นชอบเล่นดนตรีไทย
โรงเรียนหนูเขาจะปลูกฝังเรื่องดนตรีไทยเยอะค่ะ ก็คือจะมีแบบคนได้รางวัลดนตรีไทยเยอะมาก
ชื่อเปียโนนี่เล่นเปียโนเป็นปะ
เล่นเป็นแต่คีย์บอร์ด
โอ้คอมพิวเตอร์ให้ลงเลย
อ่านข้อ9แล้วเป็นอีกคนหนึ่งที่มีแนวคิดในการสู้ชีวิต admission มากๆถ้ามีคนมาถามว่า อะไรคือชีวิตเด็ก admission จะบอกเขาว่าไงครับ
มันก็คงแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตเรามันต้องสอบอ่ะ
อืม
เออ ถ้าแบบเราทำได้ใช่ไหมมันก็แบบความภูมิใจในชีวิตนะ
อืม
จำช่วงชีวิตมปลายไว้เลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออสวยงามที่สุดแล้ว
อืม
ถ้าเกิดสมมุติมีพี่คนหนึ่งที่ทีมงานเด็กดีเข้าไปครับเข้าไปในโรงเรียนมคครับแล้วก็ไปถามว่ารู้จักเปียโนม.6 ไหม รุ่นน้องจะรู้จักกันไหมครับ
ก็คือถ้าไปบอกว่าเนี่ยพี่เปียโนหกห้องสองอยู่จิ๊บเลขเนี้ยเออเขาอาจจะรู้จัก
พูดชื่อเปียโนเฉยๆรู้จักไหม
หนูอยู่จิ๊บเลข เปียโนเฉยๆน่าจะรู้นะแบบหนูว่าน่าจะมีชื่อหนูคนเดียวในโรงเรียน
มีเป็นผู้นำหรือว่า เป็นคน ดูแลอะไรน้องๆในโรงเรียนบ้างไหมครับกิจกรรม
อ๋อหนูเป็นพนักงานธนาคารโรงเรียนค่ะ ก็คือจะทำหน้าที่เป็นพนักงานลงรายการก็จะมีพนักงานเคาน์เตอร์รับ ใบฝากเงินมาก่อน
อืม
แล้วก็คือจะส่งต่อมาให้คนที่นับเงิน
อืม
ก็เขียนแล้วก็ส่งให้หนูหนูก็ลงรายการอยู่หน้าคอมคนอื่นก็จะเห็นหนูจากตู้กระจกคือมันจะแบบโล่งธนาคารมันต้องแบบ
อืม อืม
ซื่อตรงยุติธรรมอะค่ะ
ทำมานานหรือยังอะครับ
ก็คือเด็กม.6 จะเป็นคนทำค่ะคือหนูเป็นคนทำหนูรุ่นสอง
ทำทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันพุธค่ะจะสลับเป็นเวรกัน คือเพราะมันต้องทำแบบช่วงกินข้าวด้วย
อืม
ก็คือเพราะฉะนั้นถ้าทำทั้งอาทิตย์ก็จะเหนื่อยมาก
ทำแล้วมีคะแนนให้หรือเปล่าครับ
ไม่มีนะคะคือเขาให้สมัครไปใครแบบมีน้ำใจก็ไปทำก็เหมือนฝึกงานนะคะ
เบื่อไหมทำทุกพุธทุกพุธซ้ำ
ไม่เบื่อนะสนุกดี
ๆสนุกดี
คิดว่าถ้าสมมติตัวเองเอ็น admission ไม่ติดนะครับจะเสียใจมากไหมครับ
ตอนแรกมันก็คงต้องรู้สึกแย่บ้างแหละแต่แบบ ก็คงถ้าใครแบบ ใจสู้กลับมามันก็ เอ็นใหม่ได้อะมันก็มีปีหน้า
อืม มุ่งมั่นสถาปัตย์เนาะ
เคยสร้างผลงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบประดิษฐ์อะไรในกิจกรรมของโรงเรียนไหมครับ
ก็มีออกแบบโลโก้อะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรใหญ่ๆกว่าโลโก้ไหม
อ๋อก็ ออกทำขบวนพาเหรดค่ะ เป็นหัวหน้าขบวนพาเหรด ทำกีฬาสีโรงเรียน
ทำนี่คือยังไงออกแบบขบวนพาเหรด
ประมาณนั้นค่ะ
ออกแบบอะไรบ้างเสื้อ โลโก้ อะไรบ้าง
ก็มันจะเป็นธีมประมาณไทยๆสีหนูเป็นสีชมพูใช่ไหมก็เลยแบบใช้ธีมแบบชมพูลาก็จะต้องนั่งวาดลิงวาดอะไรกันเยอะแยะมากมาย
อืม ใช้อินเทอร์เน็ตบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
อ๋อทุกวันนี้นี่เล่นยังไงบ้างถี่แค่ไหน
ก็จะเล่น พอทำการบ้านเสร็จก็จะมานั่งเล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็เช็คเฟซบุ๊กบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
เคยมีปัญหาว่าใช้อินเทอร์เน็ตแบบติดมากเลยจนแบบลืมทำการบ้านไม่อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ไหม
ไม่นะหนูเป็นพวกแบบประมาณว่า โอ๊ยพรุ่งนี้ต้องส่งการบ้านคือจะเข้าไปก็คงเข้าไปถามด้วยว่าเนี่ยมีการบ้านอะไรเหลือหรือเปล่าที่ต้องส่งอะไรแบบนี้
เป็นคนชอบเขียนไหมครับเขียนเล่าเรื่องราวไหมครับ
ชอบเขียนนะ
ชอบเขียนแล้วเคยเขียนเล่าเรื่องราวผ่านเว็บไซต์บ้างหรือเปล่าครับ เช่นผ่านบล็อกผ่านไดอารี่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ได้ชอบเขียนแบบเรื่องเป็นแต่งเรื่องแต่หนูชอบเขียนเรียงความ
เขียนเรียงความเขียนเรื่องราวของตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรียงความ
แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องเรื่องเลยมาชอบเขียนเรียงความ
เขียนส่งอาจารย์นี่เหรอ
ค่ะ
ต้องมีโจทย์ให้
ก็
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี
ให้เขียน เล่าเรื่องอะไรก็ได้เขียนได้ไหม
ได้
อ่ะสตรีมหาพุทธารามก็หญิงล้วนเนาะ
ค่ะ
ก็ ถ้าสมมุติว่าได้ไปถ่ายที่สตรีมหาพุทธารามเนี่ย เป็นหญิงล้วน เปรียบเทียบกับพี่อาตูปีที่แล้วสายปัญญาก็หญิงล้วนเหมือนกัน ถามว่ามีอะไรที่จะเอามาอวดโรงเรียนอื่นบ้างที่ว่า ไม่เหมือนกับของพี่อาตูแล้วก็เฮ้ย เรื่องนี้มีแค่มคที่เดียวของพี่
โครงการ CSR
อืม
ก็คือว่า ทุกศุกร์เดือนสุดท้ายจะมีแบบประมาณว่าเด็กมาขายของ
ครับ อืม
เยอะมาก
เป็นตลาดนัดเลยเหรอ
เมื่อวานเพิ่งมีก็แบบ
อืม
เหมือนทำธุรกิจเลยอะ
อืม
แล้วก็น้องเขาได้เงินมาเขาก็มาฝากธนาคารเหมือนกันก็เป็นตังค์ก็
เนาะ
ฝากกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เหมือนมีทำธุรกิจของตัวเอง
แล้วน้องเปียโนมี <laughs> น้องเปียโนมีส่วนร่วมอะไรกับตลาดนัด CSR บ้างครับ
ซื้อของค่ะ
ซื้อของ
มันทำให้เงินเดือนสะพัดมากเลย
การไหลเวียน
เคยสอบแกดแพทมาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
ได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
200กว่า
200กว่า
แพทสี่ได้เท่าไหร่
120กว่า
ต้องทำอีกเยอะไหมเนี่ย
ก็เยอะนะ
เยอะนะ
พี่ที่เรียนเขาก็บอกให้ขึ้นมา200กว่า
แสดงว่ามีเรียนพิเศษ
เรียนวาดรูปค่ะ
เยอะไหมครับ อ๋อมีเรียนวาดรูปด้วยใช่ไหมครับ
ปกติเวลาว่างน้องเปียโนทำอะไร เล่นกีฬาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเล่นแบดมินตันกับปิงปอง
โอ้
ดูเป็นคนไม่ค่อยอยู่ในกรอบกันนะดูจากการแกล้งเพื่อนนะครับ ดูอยากรู้ว่าแกล้งเพื่อนอย่างนั้นเพื่อนโกรธไหมสุดท้าย
พอเพื่อนเขารู้เขาก็ เขาไม่ค่อยซีเรียสมากก็แบบ แต่แกล้งนานนะก็แบบตรงๆไป
เพื่อนมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
<laughs> ร่วมกลุ่มกันแบบแกล้งแกล้งคนคนเดียวเลยอะ
แล้ว
ส่งขนม
ถ้าเราเจออย่างนั้นบ้างไหม
ก็คงแบบช็อกช็อกบ้าง
แล้วเหตุผลที่เราแกล้งเขาอะตอนนั้น
เขาเหมือนเขาไปเขาก็มีคนชอบนะแต่แบบก็เหมือนอยากให้มีคนมาชอบเขาบ้างมั้ง
คือเพื่อนผู้หญิง
เลยทำอย่างนั้น ก็เพื่อนในโรงเรียนค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ให้เราเข้ารอบไปเป็น หนึ่งในกัปตันแต่จะให้เราอะ ไปถ่ายไปตามติดเพื่อนที่เข้ารอบไปเราจะไปถ่ายอะไรครับ
หมายถึง
ในชีวิตเด็กมปลายที่เราอยากรู้
อืม